สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ โบ้กุ้งออนทัวร์จะไปไหนดีวันนี้
มื้อนี้สิไปเยี่ยมน้าจ้ะ อยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ น้าผ่าตัดนิ้วมือจ้ะพี่น้อง อยู่พระรามสองจ้า ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยจ้า ว้า จ้า มาถึงแล้วจ้ะพระรามสองพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า ก่อนสิเข้าไปโรงพยาบาลไปหาน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ต้องไอ้แวะซื้อของผลไม้ไปให้น้ากินก่อนจ้ะพี่น้อง ได้อะไรบ้างโบ้ ได้ส้ม
กับองุ่น
จ้ะ ไปฝากน้าเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย ตลาดบิ๊กซี อยู่พระรามสองจ้ะพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า โรงพยาบาลพระรามสองจ้ะพี่น้อง มาเร็ว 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 ไปจ้ะ ไปเจอน้าอยู่ห้องเลยเนาะจ้ะเนาะ อยู่ชั้นห้าจ้ะพี่น้อง ชั้นห้าจ้า ว้าว สวัสดีค่ะ นี่มาฮอด มาฮอดน้าแล้วจ้ะคุณ
เปลี่ยนแล้ว ถอดแล้ว
พ่อใหญ่ทิน
เจ๊เตรียมหมด
มึงหลานก็กวนกวนมึงแน่ หลานกวนผู้ไข้ หายดีแล้ว ไหนบ่าวทิน
อืมอืมอืม
บ่าวทินเอานิ้วมือมาเบิ่ง โอ้ย อุ้มหลานมึงแน่ โอ้
อย่าอย่า
ของหายดีแล
อย่าเดี๋ยวป๊าป๊าจะตี
้ว
ยิ้มด้วย ยิ้มเลย
<laughs> ยิ้มยิ้ม <laughs> มาเยี่ยมคนไข้จ้ะ หายดีแล้ว หายดีแล้ว
ห้ามดื้อนะ
ได้กลับบ้านได้ละมั้งมื้อนี้
เออ เดี๋ยวให้หมอฉีดยาให้เงียบเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เป็นห้องรวมจ้ะ คนหลายอยู่ ห้องรวม บาย ล่าสุดจ้ะพี่น้อง ล่าสุดจ้า นางกอหญ้า ไปนอนกับพ่อใหญ่แล้วบาดนี้ <laughs>